ค่ะสวัสดีแม่แม่ตอนเช้านะคะ วันนี้เหล็กมาส่งแล้วนะคะ เมื่อวานแม่ควานได้ กับพ่อควานได้ไปส่งไปสั่งเหล็กมาแล้วนะคะ เหล็กเพิ่งมาถึงนะคะต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญท่านดรชาทิตนะคะ ที่ได้มอบคะแนนให้ สีดอค้ำนะคะ มาสร้างบ้านนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว พนักงานพี่ๆเขากำลังจะเอาลงนะคะ
ไม้มีอะไร
เอาใหม่ห้อง นี่นะคะ ผ่านผ่านไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ จ้าว่าไม่หันเลยจ้าจ้า วันนี้ฝนก็ปรอยๆนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้ฝนก็ปรอยๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาเหล็กเอาเหล็กลงเสร็จเราก็จะไปขุดหลุมให้ คุณตาประหลัดนะคะ เพราะว่าท่านไม่มีช่างเนาะก็ พ่อควานได้เป็นสะพานบุญช่วยท่านนะคะ เพราะว่าท่านจะยกเสาเอกเสาโทวันที่ยี่สิบห้านะคะ ก็เดี๋ยวเราพาแม่แม่ไป ดูบรรยากาศตอนที่เราขุดหลุมด้วยนะคะ แต่วันนี้ เดี๋ยวเราเอาเหล็กลงก่อนนะคะ
เออเสาลงแล้ว
เสาเอาลงฟังผุนแล้ว
ลงลงข้างบนเรียบร้อยแล้ว
ว้าวกำลังใช้เครนยกนะคะ น้ำหนักเยอะนะว่าเหล็ก ที่มีความสั่งมาเมื่อวานเกือบสี่หมื่นคะแนนเลยนะคะแม่แม่จ๋าเกือบสี่หมื่นคะแนนเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านดรชาทิตมากๆเลยนะคะ ที่ได้มอบคะแนนให้แม่ควานนะคะ และพ่อควานนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาน้องสีดอคำแล้วก็เมตตาครอบครัวเล็กๆของเรานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ว้าว เหล็กเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะ ทำประกอบพรุ่งนี้นะคะ เชื่อมใส่เป็นโครงให้น้องนะคะ แล้วก็จะได้ ดูว่าสันไทยจะพอไหมนะคะ เพราะว่าเราเราต้องคำนวณเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนนะคะทำโครงหลังคาให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่า พอควานทำลงมือทำเองนะคะ
แดงก็
นี่นะคะ มาแล้วค่ะ สีดอคำของเราจะไม่ต้องตากแดดตากฝนแล้วค่ะนะคะแม่แม่จ๋าน่าจะใช้เวลาประมาณ อย่างต่ำ ห้าวันน่าจะเสร็จนะคะ ขอพ่อควานลงมือทำเองเลยนะคะ อืม นะคะ นี่นะคะต้องขอบคุณท่านดรชาธิตมากๆเลยนะคะ ที่เมตตา ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ที่น่ารักลูกชายสีดอคำนะคะกับขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านดรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ และกราบขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะแม่ๆจ๋า พ่อควาน ครับ นี่นะคะเหล็กก็ทำ เสร็จเรียบร้อยนะคะแม่ๆจ๋าเดี๋ยวเราก็จะได้ไปขุดหลุมให้คุณตาต่อนะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านดรมากๆเลยนะคะ อันแม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นสะพานบุญให้ช่องสีดอคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ